สวัสดีครับผมวันนี้ร้านสาวน้อยบิ๊กไบค์นะครับผม มีเจ้า CB Tricolor ปี 2014 นะครับมานำเสนอกัน ชมรถกันเลย ว้าว เดี๋ยวแพนไปรอบๆก่อนนะครับ ให้ชมรอบๆก่อน นะ รถก็ เดิมๆสภาพนะ สภาพเดิมๆจะมีก็มีของแต่งไม่กี่ชิ้นนะครับไม่กี่ชิ้น มีเจ้านี่เลย อันดับแรกชิวนะครับที่เห็นเด่นนะครับเด่นชัดเลย ตามมาด้วยนี่ครับ มือเบรกมือคลัตช์แต่ง นะครับนี่มือเบรกมือคลัตช์แต่ง นะครับ ตามมาก็นี่เลยครับผม นะครอบแข้งนะครับกันล้มนะกันล้มครอบแข้งนะครับนะ แล้วก็มีท่อครับท่อ โช้คเดโวนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ นะ <laughs> ท่อขาวๆเนียนๆนะครับ ยางเต็มๆครับยางเต็มๆ หน้าหลังเต็มๆมีการลื่นขอบข้างด้วยแม็กซิสนะครับ ไฟหรี่เลี้ยวในตัวครับผมส่วนป้ายทะเบียนก็แปะอยู่ด้านในนะครับ คันนี้สดได้ไฟแนนซ์ได้นะครับ รถคันนี้เป็น ปี 2014 นะครับผม โฉม 2014 จดทะเบียนปี 2015 นะครับ ก็ เปิดกันราคาแบบว่า เนาะตามสโลแกนผมนะ ผมก็ขายรถมาเมื่อก่อนนี้ก็คือสโลแกนผมคือขายเอามันนะครับ สายบ้าขายเอามันเนาะ ขอคงสโลแกนเดิมได้ไหมเอ่ย คันนี้เปิดราคากันไปเลยครับที่ 127,000 บาทไป 127,000 บาทนะครับผม ซื้อสดกันไปเลย 127,000 บาทส่วนใครจะจัดไฟแนนซ์นะครับดูรายละเอียดได้ในโพสต์นะเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ให้ในหน้าเพจนะครับ รถสวยๆเลยนะครับอ่ะมาฟังเสียงเครื่อง ดูเลขไมล์ก่อนอันดับแรกดูเลขไมล์ก่อน ปั๊บ 16,400 กว่าโลนะครับ อ่ะ เสียงเพราะๆสไตล์4สูบนะครับ เครื่องเงียบๆครับ สวยใสเลยคันนี้ Tricolor นะ โอเค ตามนี้ครับตามนี้เลย รายละเอียดไปชมกันได้ในเพจนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์รายละเอียดไปให้ว่า ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับ นะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ